มันเริ่มทำเลยแต่
เมืองมัลลิกาหาไม่เจอจริงๆแล้วก็ผ่านมาแล้วเนี่ย
หาไม่เจอ
เมืองมัลลิกา จะเข้าเมือง
เปิดปะเนี่ย
เหมือนปิดว่ะบี ทำไมมันเงียบกริบวะ ไปเข้าไปได้ไหมอะทำไมมันเก่าอย่างเลยอะ
มันเก่าแล้วเลย
นี่ไงเปิดอยู่
เปิด เปิดมั้ง
แต่มันจอดรถตรงไหนอะ
ไม่รู้ว่าทางเขา
เมืองมัลลิกาเมืองมัลลิกา
อ๋อนั่นไงเขาโบกให้เข้าไปอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
เขาว่าเรางงง
เมืองมัลลิกาโอ้ย นี่เมืองมัลลิกา ชู ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ โอเค
อะไร เขาคิดที่นี่เลยเปล่าวะ
มี2จุดไว้ให้ลูกค้าแรกก็คือตรงนี้
นี่สตังค์
แล้วก็ด้านในที่เป็นแบงค์สยามกำมะจนเจ้าค่ะ
นี่
อันนี้จะเป็นพวงละ100 บาทเจ้าค่ะแลกไปเลยไหมเจ้าค่ะ
แลกไปเลย
แลกได้เจ้าค่ะ
แล้วก็อันนี้มีโปรโมชั่นต่างๆ
สแกนทีเดียวได้เลยเจ้าค่ะแลกเท่าไหร่ดีเจ้าค่ะ
200ก็ได้
ได้ค่ะแลก200ค่ะ
แล้วก็เราก็จะใช้ตังค์ อันนี้
สามารถแลกฟรีได้ทั้ง2อย่างเลยเจ้าค่ะ ส่วนคูปองใบสีเหลืองใบนี้จะเป็นบัตรส่วนลดร้านกาแฟแบล็คแคนยอนที่อยู่ด้านหน้าประตูเมืองนะเจ้าค่ะ1แก้วจะลด20 บาทค่ะ แล้วก็ใบนี้นะเจ้าค่ะจะเป็นตั๋วเช่าชุดไทยเจ้าค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเดินไปทางด้านนู้นนะเจ้าค่ะตรงห้องเช่าชุดค่ะ เตรียมบัตรประชาชนไป1ใบนะเจ้าค่ะเป็นค่ามัดจำชุดค่ะ
นี่เจ้าขา
อ๋อ เช่าชุดโอเค แอร์เย็นๆห้องเช่าชุด
แต่งตัวกี่ท่านนะคะ เดียวค่ะลูกค้าแบบไหนจะมีสบายแบบสบายสบายเดี๋ยวเลือกสีสบาย ลืมเลย ก็บอก
อื้อหือ จัดเต็ม อืม
มีข้าวเหลือปะ เต็มมาแล้วนะ
เดินไป เดินไป
เอารถลากไหม
ขึ้นรถ
เดินขอรับ ขอร่มด้วยขอรับ โอเคนั่งชิดด้านซ้ายขอรับ แล้วก็ปล่อยชายสบายลงมาแล้วก็ โอเค ไปด้านนี้เลยขอรับ โอเค ถ่ายวิดีโอไหม
ถ่ายวิดีโอได้ครับ
เดี๋ยวผมจะเดินวนมานี้นะ
โอเค
ขับผ่าน
ออน
สะพานหัก
ไป อันนี้ของจริงใช่ไหม <laughs> อืม
ก็สวยดีนะ ภาพสวยดี
ก็เหลือกี่นาที6 นาที อันนี้เป็นหม้อ
นี่ขายด้วยอะใช่ไหม
ฮะ อืม
อยากได้เนี้ยไปใหญ่ไปไหม ที่รัก
จ้า
เมื่อก่อนเขาเล่นอันเนี้ย
อืม อ่ะถ่ายรูปตรงนี้รูปนึง
สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
เครื่องหอมเจ้าค่ะชมก่อนได้นะเจ้าค่ะ
ครับ อืม โอ้ เลย เขาเข้าได้ไหมฮะ
ได้เจ้าค่ะ จะฟันไฟนิดนึงนะเจ้าค่ะ
อ๋อ อืม
ปกติมันจะเป็นฟืนนะพอดีมันหมดแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อ จ้ะ อืม ธนาคาร อันนี้
ขนม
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 โอ้สวยมากเลย
ของมือถือ
นี่ครับ อืม
เอาอัน ขอถ่ายก่อน มันร้อนนะคะ เออ
ว้าว นี่ด้วยอ่ะ
อืม มันไชเท้า อืม อันนี้สมัยนั้นนี่มีไหมครับ
ลงก็ลง
ร้านขนม
ไส้ปากหม้อ
อ้าว แล้วมา หมูป่ะ
อืม
กินหมูหมดเลยมั้ง
อืม
หึ
แบบนี้
อาบี อันนี้กินได้ใช่ไหม
อืม
สำหรับใส่ขานใช้แล้ว
อืม
อืม นู่น
หอชมเมือง ที่ใช้แสดงละคร
อืม
ไอ้เรื่องนั้นอะ
Memory card หมดแล้ว ไปเลย